เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมในช่องเอกัน1295 Gamer นะครับ ขอโทษนะคะที่ผมเนี่ยหายไปนานนะ เพราะว่าผม ขี้เกียจไม่ค่อยทำ คลิปเท่าไหร่นะ เอาง่ายๆก็ขี้เกียจนั่นแหละ นะก็ขอโทษนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับ แมปที่มีชื่อว่าForsaken นะ ซึ่งผมเนี่ยมีตัวละคร ซึ่งเกมนี้เขาบอกว่ามีการอัปเดต มีการอัปเดต มีการ rework ไอ้เจ้าตัวละครนะไอ้เจ้าฆาตกรนะ มีการ rework เจสัน แค่ redesign นะไม่มีอะไรเลย ดูสิเป็นไงบ้าง ซึ่งจากเจสันซึ่ง rework ชื่อด้วยนะ จากเจสันเนี่ยกลายเป็น Slasher แต่ถ้าเกิดแปลไทยมันก็อ่านว่า โอ้ ตุยแน่ อุ้ยเซเลสกี้สองตัวเลย โอเคมา ผมใช้ถ้าเกิด ผมใช้ตัวไอ้เจ้าเกตนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สำคัญเท่าไหร่ โอเค ข้ามแป๊บหนึ่ง ดูกันใครจะเป็น วันเอ็กวัน ว้าว เติมอีกเป็นเจ้า เกต1337นะ1337โอ้ตามมา ผมไม่โดนเวกับอู้สัตว์ แล้วขอทำนะ เมื่อกี้ผมเจอเจ้าโคล่าอยู่นะ เมื่อกี้ โคล่าอ่ะติด เอาไม่ใช่เหรอ หลบก่อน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  รอดได้ไหมโอ๊ยไม่รอดเลยชีวิต แม่งเอ้ยหมดครัว เอาเป็นว่าเมื่อกี้ แค่ผมตายเฉยๆไม่ คือผมเนี่ยตายเพราะว่าคือไม่ใช่ผมไม่ได้ตายนะครับแต่ผมแค่ reset ตัวละครนะครับจำไว้นะครับ <laughs> เหี้ยแม่งกูตายต่อหน้าแม่งเอ้ย ดูซิเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ บล็อก44เว5579 ตู้ทำไปเพื่ออะไรวะ ไม่รู้ว่าทำอะไรดีกดเลือก หลังจากตูตายแล้วตูไม่มีอะไรทำ ตูก็เลยดูอีโมดเล่นเนี่ยนะ แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย ว่าแต่เอาละไหนก็ดูอีโมดเล่นหน่อยว่าแต่อีโมดแต่ละอันมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยอยากดู ไหนดูดิเป็นอย่างนี้เป็นไง กูว่า <laughs> อ่ะอีโมดต่อไป ข้าม อีโมดนี้ ไม่รู้ว่าทำเหี้ยอะไรเนี่ยอันนี้ เจ้าชาย ไม่ชอบนะ แต่ผมชอบอันนี้สุดแล้วอะ ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  เฮ้ยเยี่ยมยอดพี่น้อง และในระหว่างนั้นผมก็กินข้าวผัด ไปอยู่ ข้าวผัดแซ่บเลย แซ่บ กับแกบกับแกบ ล็อก คาโซสกายเตะ แต่ผมชอบท่าเต้นของพี่โปก แต่ผมชอบท่าเต้นที่พี่โปกชอบเต้นมากอะก็คือท่าเต้น อยู่ไหนนะ โอเค ไปต่อ โอ้นึกว่าตัวเราเองตกใจ เอ้า
นี่ลงไปเอาน้ำให้แม่2 ขวด
อ้าวแม่หนูทำคลิปอยู่ ไม่ทันแล้ว เมื่อกี้ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกครับไม่น่าจะอายนะแต่แค่แม่ผมไม่เป็นไรหรอก ขอโทษนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นแม่ผมขอ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะแล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม killer มันออกไปเหรอ ให้เดา killer ออกอะ ทรงนี้ killer ออกเชียว แล้วก็เปลี่ยน killer ใหม่ killer ออก killer ออกไม่เอานะ ให้มาสิไม่ไปทางนี้ไปทางนี้ ก็อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ โอเคเพื่อนแก วงแตกครับผมวงแตกเลี้ยวแล้วเพื่อนมาทีนี้ stamina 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 เดี๋ยวคลิป แป๊บหนึ่ง โอ้โห แล้วเลขคลิปผมมันเป็นอะไรอีกวะเนี่ย เอาแล้วผมไป โชคดีมันไม่ตามผม เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวทำไมผมติด slowness โอ้ยเดี๋ยว จุกก่อนจุกก่อนจุกไม่ได้แล้วจุกไม่ได้โอ้ยจุกไม่ได้ไอ้คู่ หัวคุยเอ้ย ตุยยังไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่าไม่รู้ เอาเป็นว่า ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ <sighs> ทำไมคลิปที่กูลงมันทำไมมันสั้นจังวะ คือตอนนี้เนี่ยผมกินข้าวผัดอยู่นะครับแต่ผมไม่สามารถลงคลิปต่อไปได้แล้ว ละมั้งหยอกหยอกลงคลิปอยู่ลงคลิปได้อยู่ลงคลิปได้อยู่แค่ มันเหมือนมือถือผมกำลังจะกินสเปคแล้วแหละ ผมว่านะข้อมูลมือถือผมน่าจะไม่พอ งั้นก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แต่ก่อนปิดคลิปเรามาฟังเพลงนี้ก่อน มาดูกันว่า วันนี้เขาจะรอดไหม อีก 48 วินะครับทุกคนตอนนี้นะครับคุณเชเลสกี้ คนที่เสีย skin คนที่เสียใจอย่างมากนะครับกำลัง วิ่งหนีเจ้าเจสัน Milestone 3นะครับหมายถึงเธอและ หมายถึง Slasher Milestone 3นะ โอเค เดี๋ยวเรามาปิดคลิปด้วยการใช้นี้กัน ครับ โอ้ my god ไม่รอด โอ้ไม่ใช่ไม่รอด ยังรอดอยู่อุ้ย 2 1เรียบร้อย โอเคปิดคลิปได้ เอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ซึ่งทุกคนน่าจะสนุกนะ ซึ่งเอ้ยไม่สิซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะ แบบ มี รู้สึกสนุก นะไม่รู้จะพูดยังไงดี ทุกคนเนี่ยน่าจะแบบรู้สึก เอาเป็นว่าเป็น funny moment เลยกันนะหยอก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  คือทุกคนเนี่ยก็น่าจะ สนุก ด้วยนะ ทุกคนเนี่ยก็น่าจะมีความสนุกด้วยนะ เบอ และผมพูดยังไงให้ไม่เรียงไม่ถูกเลยประเด็น
Tonight's killer is me! <laughs>
Next killer is me แต่ฉันขอตายก่อนดีกว่า Goodbye man เอาล่ะก็สำหรับ นี่กูกล่าวปิดคลิป นี่กล่าวปิดคลิปประมาณ3 รอบ 3 รอบเลยนะอ่ะครั้งนี้ขอเป็นทางการแล้วกัน ก็สำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดยัง แล้วก็กด subscribe นะครับ ให้มันถึง 100 subscribe ผมจะได้ไปทำฉลองกัน โดยการเล่นเกม Blox Fruits นะครับ รีวิวผลมังกร ใช่ผมมีผลมังกรถาวร ทุกคนน่าจะไม่รู้ โอเค เอาล่ะ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกคนก็ ทุกน่าคือทุกคนเนี่ยก็น่าจะแบบ เฮฮาสนุกกันมากนะครับ ก็วันนี้เนี่ยขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ